ปิดทางนี้ฝั่งนี้พอรถวิ่งเยอะๆถนนฝั่งนี้พังอีก
มันต้องอ้อมอะเนาะ ไปซื้อของ
ฝั่งนู้นพังอีกก็รถสิบล้อวิ่งหนัก
ห้ามเขาได้ไหมล่ะ
ห้ามใครอะ
รถสิบล้ออ่ะ
ห้ามไม่ได้
เออก็ทำทางแล้วก็ต้องทน
เดี๋ยวมันก็ปิดเลยแล้วมันก็ถอยหลังเองลำบากลำบน <laughs> มันมาเองมันก็ลำบาก
แต่นี่มันไม่น่ามาหรอกนี่ว่าเขาติด
อ้าย
ผมว่า
มันไม่รู้ใครจะไปรู้ใช่ป่ะ ไม่ว่ามันไม่น่ามาถ้ารู้มันก็ไม่เข้ามาหรอก
ซื้อของนะ มันเห็นป้ายแต่มันก็ไม่คิดว่าจะปิดอะไรอย่างงี้หรอ
จริงๆการเขียนป้ายมันน่าจะมีรูปสิบล้อบนพ่วงกากบาทเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่ป้ายมันก็ยัง ก็คือมัน
มันทำไม่ชัดเจนป้าย
ป้ายมันก็เข้าได้แต่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
นี่ก็เป็นหน้าที่ของไอ้ คนทำถนนน่าจะติดชัดเจน
ซื้อของนะคะ
ขี้หมูขี้หมูขายดีนะ
หืม
อันนี้มันมีโรงเชือดหมู
เคยมาเอาขี้หมูไก่บอยไก่บนอยู่ ที่เอามาให้พี่หยัดเลย
ซื้อไปใส่ต้นไม้ในบ้านดีกินหมู
อืม ไม่อาจแต่มันเหม็นจัง
ขี้หมูขี้หมูไปดิ
เหม็นมากมาย
มันเหมาะสำหรับบ่อปลาให้ปลากิน
กินหมู
เอาละไอเวนนี่ทำไงเนี่ย
ตายแล้วป่าต้องไปฝั่งนู้นจริงอะ ไปฝั่งนู้นจะง่ายกว่า
บางทีก็ต้องหลบนี่ก่อน
มันจะไปเลยหรือเปล่า
มันมันจอดอ่ะ
เอาจอด งั้นถ้ากลับไปที่ใหม่แล้ว
ถอยกลับเลยเหรอยังไงมีทางอยู่
จอดค้างมันอยู่อะไร
เนี่ยลงขี้หมูนี่ฟาร์มหมูนะคะ
ผมมันไปทำดีไหนๆก็กลับไปที่เดิม
ฟาร์มหมู
วิ่งฝั่งนู้น มันคงจะจอดคาอยู่นะ
ฟาร์มหมูอุดอุดป่าต้องถอยหลังกลับเลยแหละ
มึงจะเข้าไปด้านๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
อืมฟาร์มหมู
ที่เดิมเนาะ
ก็เรียกฟาร์มหมูอะไรวะป่า
วิ่งฝั่งนี้ดีกว่าสะดวก
เอาไปเอาไป
นี่ศูนย์เรียนรู้เกษตร เกษตรพดาบทเนี่ย
อะไรนะอะไรนะพี่
ศูนย์เรียนรู้การเกษตรพดาบท
เนี่ยนะ
เออขุดร่องปลูกต้นไม้ครับ
หญ้าขึ้นเต็มเลยนี่ส่วนการเรียนรู้เกษตรนะคะ
จะมาศึกษาดู
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรนะเขตอำเภอภาชีเปล่าวะ บรรยากาศข้างทาง ฟรี
ถ้าภาชีไม่มีอ่ะ
ภาชีไม่มีก็
หินกอง
ก็กลับไปหาพี่เลิศก่อนพี่เลิศบอกเดี๋ยวค่อยตั้งต้นใหม่
ก็โทรหาเขาดิเฮ้ย ขับรถกลับไปหาทำไมอ่ะ
ก็ก็เข้าโรงงานก็เข้าโรงงานก่อน
ไม่ใช่ของอันนี้มันเร่งด่วนนะเข้าใจเปล่า
หนูคุยกับพี่เลิศแล้ว
นั่นแหละก็คือว่า ก็ไปแค่หินกองถ้าไม่มีก็กลับแค่นั้นเอง
ก็คือ มันจะทันเที่ยงไหม
โอ้โห สิบโมงครึ่ง
หินกองร้านไหนร้านนอ
ร้านนอ ร้านนอมันมันเป็น อะไหล่รถแมคโครเกี่ยวกับไฮดรอลิก
อือหือ
ไอตัว nipple ขนาดนี้น่าจะมี ร้านเว้งเนี่ยไม่เชื่อใจเลย เพราะมันขายสารพัดอีบาถะ
อืมเหมือนกันเพราะพี่เลิศเขาให้มาดูก่อนก็มาตามพี่เลิศ
มันไม่ได้ เออก็มาก็มาไง แต่ทีนี้ถ้ามันไม่มีเราจะวิ่งออกมาทำไมเปล่าๆวิ่งไปหินกองหน่อยก็ได้น้ำมันตั้งห้าร้อย ก็บอกบอยแล้วบอกว่าถ้า ภาชีไม่มีก็ต้องไปหินกอง หินกองไม่มีถ้าจำเป็นจริงก็ต้องเตลิดไปสระบุรีบอยบอกไปเถอะเติมน้ำมันให้ด้วย
เดี๋ยวตอนบ่ายแต่ตอนบ่ายถ้ามันไม่มีเดี๋ยวหนูไปกับเลิง
เช้านี้ยังว่างอยู่เพราะว่าเครื่องมันเดินเครื่องเดียว
จ้ะ
แล้วเราก็ต้องการไปเลือกดูด้วยเพราะมันไอตัวนี้มันเป็นหัวรถไม่มันมันไม่ใช่หัวเท่ากัน
จ้ะ
ซื้อหัวเท่ากันมาก็เรียบร้อยจบ ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งใหญ่ตัวอย่างก็
มีเห็น บ้านไม่บ้านอยู่ตรงไหนนะพี่อัด ลูกน้องพี่อัดอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้ ไม่ได้เคยมาที
คนอะไรว่ามันจะมาดวงดีถูกหวยแม่งทุกงวดทุกงวด
เออถูกได้ทุกงวด
ทุกงวดเหรอโอ้
งวดเว้นงวดบางทีก็ติดกัน
ไปซื้อหลายตัวแล้วมั้ง
บรรยากาศข้างทางนะคะเส้นทางจะไปภาชี
พูดเดี๋ยวมีอะไรยืนยันเปล่าถูกจริงเปล่า
อืม
อ่ะแม่บ้านเขาก็ว่าเขาถูกด้วยกันอยู่
ผมซื้อหลาย
เขา
นะแม่
ตัวนะ
เขาว่าเขาถูกอะแต่ทีนี้มันมัน
บ้านปะเลือง นี่เป็นโรงไฟฟ้าเล็กๆนะคะ
มันก็ทุกงวดเกินไปหวยลาวทุกงวดเลย
จุดแบ่ง
นั่นนะเขาเขาไหว้ศาลตลอดนะ
ไฟฟ้า สถานีไฟฟ้าแรงสูงภาชีสอง
เฮ้ยไม่ใช่หรอก
ศาลพรหม
นะคะ
ไม่ใช่หรอก
เขาไหว้ตอนเขาถูก
เขาว่าตอนถูกแล้ว
หลังเขาถูก
เขาก็ดูแลตลอดนะบอกให้ไหว้ตลอดจะได้ถูกบ่อยๆ
ดวงเขา
พระช่วยเหรอ ไม่ใช่หรอกพระเขาไม่ช่วยคนเล่นการพนันหรอก
คุณพระช่วย คุณพระช่วย
คุณผีสิช่วย
ผมก็จะลุยไปไม่โดนไม่ใกล้เลย
ผมไม่เห็นต้องไหว้พระเลย ถูกมันก็ถูก เลขรถตัวเองซื้อเข้าไปดิถูกจะได้อะไร
ใช่ใช่รถตัวเองอะถ้าตามก็ถูกอย่างผมอะรถมอเตอร์ไซค์แปดหนึ่งสามถ้าตามก็ทุกงวดก็ถูกมันเคยออกตรงๆกันแปดหนึ่งสามนั่นแหละ
นี่ ยังยังไม่ได้ตรงจ้าทีเนี่ย
การข้างทางนะคะเพื่อนๆ
ยังไม่ได้ตาม
ไอ้เจ็ดหกหกเจ็ดนะโอเคมันได้อะแต่ไอ้เก้าเจ็ดหกตรงๆนี่ไม่ได้
เส้นที่จะไปภาชีนะคะ น่าพามาชมบรรยากาศข้างทางนะคะ ซื้อของนะ
มาเที่ยวนี้มาได้เก้าหกเจ็ด ซื้อหวยลาวซื้อครั้งแรกเลย ก็ออกเก้าหกเจ็ด
บรรยากาศดีมากๆนะคะ
ถ้าเก้าเจ็ดหกก็สี่หมื่น เลยได้แค่สามพัน นี่ถ้าเก้าหกเจ็ดตรงๆก็ไอ้เก้าเจ็ดหกตรงๆก็เจ็ดหมื่น ไม่ได้ ได้พอเป็นกระแส เดี๋ยววันนี้วันนี้วันจันทร์พรุ่งนี้อะ พรุ่งนี้ เตรียมรับรับทรัพย์ หมาหอน
ทราบอะไร อ๋อ
หมาหอนพรุ่งนี้ เห็นเห็นแล้วบ้านเราอะเข้ากระเป๋าแล้วหกพันนนเนาะ หัวละพัน
อ๋อ
ต่อเบอร์ สองเบอร์
ส่งไปรษณีย์ไม่ได้เอาบัตรประชาชนมาอีกเลยเนี่ย งวดที่แล้วเขาอนุโลมให้เนี่ยงวดนี้เขาจะอนุโลมหนูไหม ก็มันไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ได้ รู้อยู่
ถือว่าเป็นคนไทยไงไปไหนไม่เคยพกบัตรประชาชน
อืมไม่เคยพกอยู่ในกระเป๋า
วันนั้นไปจ่ายไอ้ค่าน้ำประปาโลตัสทิ้งแล้ว
จะไปส่งไปรษณีย์นะคะไม่ได้มีบัตรประชาชนมา
ขอบัตรประชาชนค่ะเอองั้นกูไม่ส่ง กูไม่จ่าย
ไม่รู้เขาจะให้ส่งหรือเปล่า
ไม่ได้พกมา
ส่งไปรษณีย์ให้เจ้านายนะคะ
มันพาเราโมโหได้ไงบางทีไอ้อ่านเราคนไทยไปที่ไหนแม่งต้องพกบัตรประชาชนตลอด ทีก็อยู่ในรถอะไรเงี้ย เขาบอกว่าไม่มีบัตรประชาชนจ่ายไม่ได้ค่ะงั้นกูก็ไม่จ่าย จบ
ต้องพกบัตรประชาชน
เขากลัวเป็นระบุงระเบิดอะไรอยู่ข้างในเนี่ย
บัตรประชาชนตัง
ไม่ใช่ เวลาจ่ายค่าน้ำประปาเนี่ย
จะพกตลอด
อ๋อ
อืม
นะจะต้องขอ
ทุกอย่างตอนนี้ต้องมีบัตรประชาชนยืนยันเวลาจะอะไรก็แล้วแต่
เฮ้ยไม่มีกดเอ
ส่วนมาก
ที เอ็ม ไม่เห็นต้องใช้เลย
อ่ามันไม่เกี่ยวกัน
เราก็บอกทุกอย่างได้ไง
คือติดต่อธนาคารต้องมีบัตรประชาชน นี่แหละซื้อกับข้าวให้บนถุงนึงอันเนี้ย
โอ้โห อย่างเงี้ยมันไม่ทันเที่ยงอะก็ย้อนอย่างนี้แหละ แล้วไอ้ไอ้อาหารแมวซื้อตรงไหน
ตรงตรงข้ามกับร้านโจ้อะซ้ายมืออะ ถึงร้านโจ้อย่างเนี้ยหนูไม่ได้มองเลย
ผมซื้อทำแมวก่อน
เอาเอาค่อยๆลำดับขั้นตอนไปทีละขั้นตอน
อืมลำดับ
ไหนก็ออกมาแล้ว
เดี๋ยวผมไปลงร้านเว้งอะไปทำสินแล้วผมจะรอขากลับ จะได้ไม่เสียเวลา
ก็ไปซื้อร้านเว้งกันแหละ
อืมนี่แหละ
ผมก็ไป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 สนีด้วย
ไปเวงเสร็จก็ไปอีทไปอีทเสร็จก็ไปไปรษณีย์
ผมจะเดิน ผมจะเดินข้ามไปทางออมสินแล้วผมจะรอ แต่เราจะมารอ
แล้วผมจะลืม
อย่าลืมเหมือนกันผมจะรอตรง
ผมจะลืมแล้วผมก็ปิดโทรศัพท์
แล้วก็ทิ้งพี่ละพี่หยัดไว้ไง
ไหนว่าร้านอาหารปลา
ผมข้ามรันโจอันนี้รันโจนะฝั่งนี้ฝั่งมันว่า
นี่ร้านข้างหน้าเนี่ย ร้านนี้ใหญ่ที่มันขายไอ้นี่นะที่แมคโครจกอยู่เนี่ย
ร้านส่งใช่ไหมตรง
อะไรวะ
นี่
มีโออะไรนะ มีโอปลาอะไรนะ
อีโอทูน่าถุงใหญ่
มีโอดูหน้าถุงใหญ่สองถุง
ร้านไหน
เนี่ยแหละตรงรถปิกอัพจับ ไปซื้ออาหารแมวนะคะ
เราซื้อเคยซื้อ
โอทูน่าถุงใหญ่ถุงเท่าไหร่ ไม่มีถุงเท่าไหร่คะ หกเอาหกห้าสองถุงมาซื้ออาหารแมวให้ให้พี่ที่ทำงานนะคะเขาฝากซื้ออาหารแมว หกห้าเป็นร้อยยี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ร้อยสามสิบสิเนาะ ซื้ออาหารแมว ของน้องนาของน้องนากินข้าวปกตินะคะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้กินอาหารแมวนะคะเพราะว่ามันเยอะจัด ซื้ออาหารแมวให้กินไม่ไหวนะคะ กินคลุกข้าวกินกับคน ร้านขายอาหารแมวขายข้าวสาร มีโอทูน่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือเขาแบ่งขายแล้วเนาะ
ไม่ขายดี
อืม
หลายคนไม่ได้กัน
อันนี้เขาฝากเขาฝากมาหนูก็ไม่ค่อยรู้ <laughs> ส่วนมากแมวหนูจะคลุกข้าวกินกับคน
ดูดีนะ
ค่ะ อ๋อขอบคุณนะคะ
มันจอดรถกันอย่างเงี้ย
ไปหน้าไปที่ จอดหน้าเลยเดียว ไปทองเข็มผมจะมารอ อย่าลืมรับผมแล้วกัน ไปติดเครื่อง
แล้วแต่อารมณ์
ร้านนี้ก็ต้องร้านนี้ก่อนแล้วกัน
รันเวงรันเวง
ร้านเวงอยู่นู่นอันนี้ร้านอีท ใช่ไหม
ไม่รู้
บลู มีนิปเปิลแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าตรงกลางมันจะไม่ค่อย
เกียวเกียวเกียวนี่มันเกียวหมินไหม
อ๋อ เกียวมินน่าจะเป็นเกียวมินค่ะ
เออใช้เองไม่ได้
อืม ไม่มีใช่ไหมคะ
คนละอย่างกันอันนั้นเป็นรถยนต์มันจะเป็น หัวไม่ไม่ไม่ได้ รับอ่ะ
อ๋อขอบคุณมากนะคะ นี่ร้านนู้นพอจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ถาม
ได้เลย ร้านนี้จะมีหรือเปล่านะ
น้ำเปล่าก่อน น้ำเปล่าก่อนก่อนน้ำเปล่าก่อน
มี nipple แบบนี้ไหมคะ เป็น nipple ข้อรถแบบเนี้ย
ใช้กับอะไรคะ
อ๋อมันเป็นเครื่องเครื่องเครื่องจักรอะไม่รู้ตรงส่วนไหนอะไม่แน่ใจ สวัสดีครับ น้องน่ารัก น้องน่ารักมากเลย โอ้รถรถแรงจังเลย <laughs>